หัตถการการทำแผลการพยาบาล ที่มาของหัตถการการทำแผล การดูแลบาดแผลมีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ บาดแผลสามารถรักษาตัวเองได้ตามธรรมชาติ ซึ่งบุคคลยุคก่อนประวัติศาสตร์สังเกตเห็นปัจจัยที่ช่วยเร่งกระบวนการการรักษาให้เร็วขึ้น ต่อมาได้มีการตระหนักถึงความจำเป็นของสุขอนามัย และทฤษฎีเชื้อโรคที่จะช่วยปรับปรุงการดูแลบาดแผลให้ดียิ่งขึ้น ความสำคัญของหัตถการ หนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้บาดแผลติดเชื้อ สอง เพื่อจำกัดบริเวณพื้นที่ของแผล สาม เพื่อดูดซึมสารคัดหลั่งของแผล สี่ เพื่อห้ามเลือด ความหมายของบาดแผล บาดแผลคือเนื้อเยื่อของร่างกายมนุษย์เมื่อได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ การถูกของมีคม ถูกกระแทก ถูกความร้อนจัดหรือเย็นจัด อาจเกิดได้จากอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดรักษาโรค จนส่งผลให้เนื้อเยื่อเกิดการเสียหายหรือฉีกขาด บาดแผลสามารถแบ่งออกได้สองประเภทหลัก ได้แก่ แผลเปิดและแผลปิด ความหมายของบาดแผลปิด คือ แผลที่มักเกิดจากของไม่มีคม เนื้อเยื่อหลอดเลือดใต้ผิวหนังแตก หรือได้รับการบาดเจ็บ ส่งผลให้เกิดการห้อเลือด ฟกช้ำ บวม มีอาการปวดระบม ตัวอย่างของบาดแผลปิด หนึ่ง แผลฟกช้ำ แผลฟกช้ำ ลักษณะแผลจะเหมือนถูกของแข็งหนีบ หรือกระทบกระแทก ไม่มีบาดแผลฉีกขาดหรือเลือดออกให้เห็นจากภายนอก แต่มีการฉีกขาดของเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง และเส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนัง วิธีปฐมพยาบาลแผลฟกช้ำ หนึ่ง ประคบด้วยน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเป็นระยะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อห้ามเลือด สอง หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมา ประคบด้วยน้ำอุ่น ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อลดอาการบวมช้ำ ข้อห้ามคือ ห้ามคลึง ขยี้ หรือนวดด้วยความร้อน เช่น ยาหม่อง ยาแก้เคล็ดขัดยอก เป็นต้น เพราะจะทำให้เลือดออกมามากขึ้น สอง แผลห้อเลือด แผลห้อเลือด เป็นอาการเลือดออกบริเวณใต้เล็บมือหรือเล็บเท้า มักเกิดจากการโดนประตูหนีบ หรือถูกของหนักหล่นทับ เป็นต้น วิธีการปฐมพยาบาลแผลห้อเลือด หนึ่ง ประคบเย็นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก เพื่อหยุดการไหลของเลือด สอง หากภายใน หนึ่ง สัปดาห์อาการไม่ดีขึ้นและมีอาการบวมร่วมด้วย ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินอาการเพิ่มเติม
สาม ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าพลิก อาการข้อเท้าพลิกหมายถึง อาการที่เอ็นและเนื้อเยื่อรอบข้อเท้าฉีกขาด ทำให้ข้อเท้าไม่มั่นคง มีสาเหตุจากวิ่ง หกล้ม และเล่นกีฬา เป็นต้น อาการข้อเท้าพลิกมีกี่ประเภท ระดับที่หนึ่ง ปวด บวม กดแล้วเจ็บที่บริเวณเท้า ระดับที่สอง เอ็นและเนื้อเยื่อรอบข้อเท้ามีอาการฉีกขาดบางส่วน ปวด บวมที่บริเวณเท้ามาก ระดับที่สาม ระดับนี้รุนแรงที่สุด เอ็นที่บริเวณเท้ามีการฉีกขาดทั้งหมด เดินลงน้ำหนักไม่ได้ หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อข้อเท้าพลิก Rest นั่งพักเพื่อสังเกตอาการจากข้อเท้าแพลงว่ารุนแรงไหม Ice ประคบเย็นเพื่อลดบวมและช่วยให้เลือดออกน้อยลง โดยประคบเย็นประมาณ สิบห้า นาที ทุกๆ สอง ชั่วโมง ข้อห้ามคือไม่ควรประคบร้อนหรือนวดบริเวณที่เกิดอาการบาดเจ็บในระยะแรก เพราะจะทำให้บวมมากยิ่งขึ้น Compression ใช้ผ้าพันบริเวณที่บวม และพยายามไม่เคลื่อนไหวถ้าไม่จำเป็น เพราะจะทำให้ปวดในบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บ Elevation ยกปลายเท้าให้สูงขึ้น เพื่อลดบวมและลดความเจ็บปวด ความหมายของบาดแผลเปิด คือ บาดแผลที่มีการฉีกขาดของผิวหนัง ทำให้มีเลือดออก ส่วนใหญ่แผลเปิดเมื่อหายแล้วจะกลายเป็นแผลเป็น ตัวอย่างของแผลเปิด หนึ่ง แผลกดทับ แผลกดทับ คือแผลที่เกิดจากการกดทับเป็นเวลานาน ทำให้ผิวหนัง เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อมีอาการช้ำ บวม และเป็นแผล มักพบในคนที่เป็นโรคเบาหวานและผู้สูงอายุ วิธีปฐมพยาบาลแผลกดทับ หนึ่ง ใช้อุปกรณ์ลดแรงกดทับ เช่น การใช้ผ้าปูที่มีความนุ่ม สอง ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำเกลือ และปิดแผลด้วยผ้าตาข่ายปิดแผล สาม พลิกตะแคงตัวทุกสองชั่วโมง
แผลถลอก แผลถลอก คือแผลที่เกิดจากการที่ผิวหนังเกิดการเสียดสีกับวัตถุที่แข็งหรือหยาบจนทำให้ผิวหนังชั้นกำพร้าฉีกขาด
วิธีปฐมพยาบาลแผลถลอก หนึ่ง ใช้น้ำสะอาดล้างแผล ถ้ามีเศษดินติดอยู่ในบาดแผล สอง ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดรอบๆแผลเพื่อกำจัดเชื้อโรค สาม นำสำลีชุบเบตาดีนหรือโพวิโดนไอโอดีนทาลงที่แผลและปิดด้วยตาข่ายปิดแผล สาม นำสำลีชุบเบตาดีนหรือโพวิโดนไอโอดีนทาลงที่ สาม แผลถูกบาดจากของมีคม แผลถูกบาดจากของมีคม แผลถูกบาด คือ แผลที่เกิดจากการถูกของมีคมบาด เช่น มีด เศษแก้ว คัตเตอร์ เป็นต้น วิธีปฐมพยาบาลแผลถูกบาดจากของมีคม หนึ่ง ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือล้างแผล สอง กรณีที่มีเลือดออกมากให้ใช้ผ้าสะอาดกดห้ามเลือด สาม หากบาดแผลลึกมากควรรีบพาส่งโรงพยาบาลเพื่อได้รับการเย็บแผล สรุป หัตถการการทำแผลเป็นกระบวนการที่สำคัญในการดูแลแผลต่างๆให้หายเร็วขึ้นและปลอดภัยจากการติดเชื้อ โดยการจัดการแผลจะมีขั้นตอนและรายละเอียดแตกต่างกันตามชนิดของบาดแผล โดยต้องคำนึงถึงสภาพร่างกายของผู้ป่วยและประเมินการตอบสนองต่อการรักษาเพื่อให้แผลหายเร็วที่สุดและไม่มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น